เทคนิคการสอบผ่าน CPA เคล็ดลับการเลือกวิชาให้สอบผ่านไวนะคะ โดยดร.แก้วใส รองศาสตราจารย์ดร.ดลกนิษฐ์ เต็งอำนวยนะคะ FB Page @cpatutoraudit แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ Learn to Well ค่ะ กดติดตามกันได้เลยนะคะ ก็จะมีเทคนิคการสอบผ่าน CPA นะออกมาใน EP ถัดๆไป ลำดับความยากของ 6 วิชานะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราต้องสอบ 6 วิชา กฎหมาย 1 กฎหมาย 2 นะคะ ความง่ายเนี่ยมันยาก มันเรียงตามลำดับไปเลยนะ กฎหมาย 1 ก็จะง่ายที่สุด แล้วก็วิชาสอบบัญชี 2 ก็จะยากที่สุดนะคะ ตรงนี้มาจากไหน มาจากการเซอร์เวย์ผู้สอบผ่าน แล้วก็สถิติการสอบผ่าน เปอร์เซ็นต์การสอบผ่านนะคะ เราจะพบว่ากฎหมาย 1 กฎหมาย 2 วิชามันเป็นอิสระต่อกันนะ บัญชี 1 บัญชี 2 ก็เป็นอิสระต่อกัน ส่วนสอบบัญชี 1 สอบบัญชี 2 คนจะสอบได้นะคะ จะต้องผ่านการฝึกงานมา 1 ปีขึ้นไป เนื้อหาของแต่ละวิชาอาจารย์สรุปภาพมา ถ้ากฎหมาย 1 เนี่ย สังเกตมันจะเกี่ยวกับพรบการบัญชี พศ 2543 เกี่ยวกับพวกพรบมหาชน พรบต่างด้าวนะคะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ส่วนวิชากฎหมาย 2 ก็ยังคงเป็นพรบการบัญชี 2543 จรรยาบรรณและภาษีต่างๆนะคะ ก็หลักๆก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะ อากรสแตมป์ ภาษีหักหน้าที่จ่าย ส่วนวิชาบัญชี 1 ก็จะเกี่ยวกับมาตรฐานการรายงานทางการเงินนะคะ ส่วนวิชาบัญชี 2 ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของระบบบัญชีต้นทุน การคำนวณต้นทุน การนำเสนองบการเงิน งบกระแสเงินสด แล้วก็รายได้ วิชาสอบบัญชี 1 ก็จะเกี่ยวกับมาตรฐานการสอบบัญชี วิธีการตรวจสอบหรือว่า Audit Program นะคะ การตรวจสอบโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วย ส่วนวิชาสอบบัญชี 2 ยังคงเป็นมาตรฐานการสอบบัญชีนะคะ เน้นเรื่องของความเสี่ยงการทุจริต การใช้ผลงานของบุคคลอื่น รายงานของผู้สอบบัญชี แล้วก็บริการเกี่ยวเนื่องนะ ก็จะมีรายงานประเภทต่างๆอยู่นะคะ ซึ่งโดยมากเนี่ย ถ้าท่านไม่เคยฝึกงานสอบบัญชีมาเลย ท่านจะให้ดีกรีวิชาสอบบัญชี 2 เนี่ย ยากที่สุดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ เทคนิคการสอบผ่านไว การเลือกวิชาให้สอบผ่านไว ก็ถ้าเป็นเทคนิคอาจารย์เลือกวิชาที่เรานะคะ ต้องประเมินตัวเอง มีความรู้และประสบการณ์มากที่สุดก่อน สอบให้ได้ไวที่สุดนะคะ มันจะเกิดโมเมนตัมนะ ถ้าเราได้แล้วเนี่ย มันจะเกิดโมเมนตัมให้เราฮึดสู้ แล้วเราก็สอบตัวยากๆได้ต่อไป ตัวอย่างที่ 1 เช่น เพิ่งเรียนจบป.ตรีมานะคะ โอ้โห ตอนนี้วิชามาตรฐานบัญชี หรือพวกกฎหมายนะคะ เพิ่งเรียนมาซิงๆเลยแน่นมาก ก็ให้เลือกสอบวิชากฎหมาย 1 คู่กับวิชาบัญชี 1 นะ เลือกสอบคู่กันไปเลย สแตทการผ่าน 2 วิชานี้มันก็จะง่ายนะคะ ส่วนตัวอย่างที่2ถ้าเกิดว่าท่านทำบัญชีมานานเรียนจบ แล้วก็เรียนจบหลักสูตรภาษีท่านทำงาน service ลูกค้านะคะเกี่ยวข้องกับภาษีต่างๆภาษีท่านแม่นมากก็อยากจะแนะนำให้สอบวิชากฎหมาย1คู่กับกฎหมาย2นะไปเลยหรือถ้าไม่อยากสอบติดกันนะคะก็อย่างที่บอกเลือกกฎหมายตัวใดตัวหนึ่งมาคู่กับวิชาบัญชีก็ได้ ตัวอย่างที่3นะคะเรามีประสบการณ์ทำงานสอบบัญชีนะ ฝึกงานมา2ปี3ปีแล้วเพิ่งมาสอบเคสแบบนี้นะคะก็อาจจะเลือกสอบวิชากฎหมาย1คู่กับวิชาสอบบัญชี1หรือถ้าท่านคิดว่าท่านแน่นความรู้ออดิตมากๆนะคะท่านอาจจะเลือกสอบวิชาสอบ1คู่กับสอบ2ก็ได้มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านสอบผ่านได้ไว การเลือกวิชาสอบนะคะให้เวลาไม่ติดกันไม่ติดกันหมายถึงคนละสัปดาห์นะคะเช่นท่านเลือกกฎหมาย1คู่กับบัญชี1เนี่ยคนละสัปดาห์การที่สมมุติว่าจะไปเลือกสอบเป็นล็อตเช่นบัญชี1คู่กับบัญชี2ติดกัน2วันเนี่ยผมไม่ควรอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าพอสอบวันแรกไปเนี่ยบางทีจะเกิดอาการมึนงงพอจะสอบอีกวันหนึ่งเนี่ยบางทีที่ท่องๆมาเตรียมตัวมามันลืมสิ้นไปละนะยังตั้งสติไม่ทัน เคล็ดลับของอาจารย์คือให้เลือกวิชาง่ายผสมยาก นะคะกรณีนี้จะเป็นการบริหารจัดการการนอกรอบด้วยนอกรอบหมายความว่ามันจะมีกำหนดเวลาใช่ไหมไอ้6วิชาเนี้ยมันจะอยู่ได้นะคะ ไม่ถึงกี่ปีบางท่านสอบวิชา 1-6 เนี่ย 1-5 เนี่ยได้หมดละติดอยู่สอบ2ตัวเดียวเนี่ยสอบไปสอบไปนะคะเป็น10ครั้งสอบ2ยังไม่ได้ปรากฏว่าไอ้ที่สอบได้ตั้งแต่กฎหมายถึงอะไรเนี่ยมันทยอยหมดอายุไปเรื่อยๆทำให้ท่านเนี่ยต้องมาวนรอบสอบใหม่บางคนก็เลยเสนอว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นสอบ2ไปเลยตั้งแต่ต้นดีกว่าไหมนะคะ ให้วิชายากเนี่ยมันผ่านก่อนไปเลยนะจะได้ป้องกันการนอกรอบ ถ้าคิดในมุมนั้นมันก็ดีแต่สำหรับอาจารย์อาจารย์ไม่เชียร์เพราะว่าถ้าท่านเริ่มจากสอบ2ก่อนเนี่ยท่านสอบไป5ครั้งก็แล้ว10ครั้งก็แล้วท่านยังสอบสอบ2ไม่ผ่านอ่ะนะปรากฏว่ามันจะท้อแท้ค่ะมันจะท้อแท้แล้วก็ความฝัน CPA มันก็จะเลือนลงไปเรื่อยๆท้ายที่สุดท่านก็เลยจะบอกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าอย่างเงี้ยนะอย่างน้อยสอบให้มันได้บ้างเพื่อเป็นกำลังใจนะคะจริงๆเนี่ย CPA เนี่ยต้องพูดเลยนะครึ่งหนึ่งอ่ะคือสภาวะจิตใจ นะคะความมุ่งมั่นของเรา วิชาพื้นฐานนะอันนี้ก็ดูนิดนึงเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาของวิชาการบัญชี1กับสอบบัญชี1เนี่ย นะคะจะเป็นพื้นฐานของวิชาการสอบบัญชี2เพราะฉะนั้นถ้าท่านโดดมาสอบ2ไปเลยเนี่ยนะคะเวลาออกมาเป็นเคสปั๊บเนี่ยท่านก็ตายเลยนะคะบางทีเอาบัญชี1เนี่ยมาออก นะออกมาจะเป็นมาตรฐานเชียวมีลูกศิษย์เอาคำถามมาถามอาจารย์ก็เอ๊ะนี่มันน่าจะออกสอบเป็นวิชาบัญชีเปล่าเนี่ยออกมาเป็นสลักการบัญชีเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะเราก็มาผูกว่าผู้สอบบัญชีจะมีความเห็นในการแสดงรายงานแบบใดแบบนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเชียร์มากๆให้เรียนให้สอบนะคะ บัญชี1กับสอบ1ก่อนแล้วคุณมาสอบสอบ2คุณจะพบว่ามันง่ายขึ้น ก็ ใดๆทั้งหมดนี้เป็นเพียง guideline แนะนำนะคะแต่ง่ายของคนอื่นคนอื่นบอกสอบอันนี้ก่อนสิมันง่ายมันอาจจะยากของเราก็ได้นะคะเช่นมีคนชอบแนะว่า สอบอะไรนะ บัญชี1ก่อนสิอะไรแบบเนี้ยนะคะและเราเนี่ยคือเรียกว่าเราทำงานบัญชีมานานนะเราก็ห่างหายจากมาตรฐานการบัญชีไปนาน นะคะเรามาดูบัญชี1ใหม่มันอาจจะยากของเราก็ได้แต่ถ้าเราทำงานสอบบัญชีนะคะมาเป็นเวลาหลายปีนะสอบบัญชีมันอาจจะยากของคนอื่นแต่มันอาจจะง่ายสำหรับเราก็ได้นะคะเพราะเราเป็นผู้มีประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ให้ guideline เป็นหลักการไว้เฉยๆนะคะท่านลองพิจารณาตัวเองว่าท่านมีประสบการณ์อะไรเยอะนะขณะนี้ ถ้าท่านสนใจภาษีเยอะท่านรู้สึกท่านเป็น consult ภาษีเชี่ยวชาญภาษีท่านสอบไปเลยกฎหมาย2นะเลือกสอบอะไรที่มันง่ายแล้วสอบให้มันได้ไวที่สุดนะคะวันว่าตัดสินใจสอบก็ต้องทุ่มเทนะให้เต็มที่นะคะก็ติวสอบ CPA ได้นะคะอาจารย์สอนติววิชาสอบบัญชี1แล้วก็วิชาสอบบัญชี2ถ้าสนใจก็ Line @makeaccounteasy นะคะแล้วก็ตามเพจนี้เลยดร.แก้วใสค่ะเปลี่ยนความยากเป็นง่ายค่ะจะทำให้มาตรฐานการสอบบัญชีเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณค่ะ